โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา4ทุ่มตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลอันดับ 6 ทั้ง 2 ทีมมี 41 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 7 เท่ากันเป๊ะนะครับซิตี้เกมล่าสุดบุกแพ้อาร์เซนอลในลีกมา 1-5 กลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกก็แพ้คาบ้านกับเรอัลมาดริดมา 2-3 นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเจอปัญหาผู้เล่นเจ็บ ล่าสุดอาคารยีกับกรีลิชก็ไปเจ็บในเกมยุโรปนะครับตัวหลักๆก็แม่ประตูเดี๋ยวต้องดูว่าจะยังเป็นเอเดซอนหรือเปล่านะครับเพราะมีพลาดง่ายๆเหมือนกันเกมรับกวาดิโอนลูเบนิอัสสโตนครับตรงกลางโควาซิตบานาโดซินวาแนวรุกก็เดอบรอยโฟเดนซาวินโยเออร์ลิงฮาลันนะครับโดยมีโดกูพร้อมหายเจ็บมาเป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่นิวคาสเซิล เกมล่าสุดในลีกไปแพ้คาบ้านกับฟูลแลมมา 1-2 นะครับเล่น FA ครับบุกชนะเบอร์มิงแฮม 3-2 ฮาวิบานเจ็บแล้วก็ต้องเช็คโจลิงตันนะครับที่เหลือในเอ็ดดี้ฮาวก็ใช้ผู้เล่นทัพใหญ่นะครับดูบราฟกาเกมรับฟาเบียนแชร์ตรงกลางบูโน่กีมาไลซันโดโตนาลีลงแน่ๆนะครับแนวรุกก็เจคอบเมอร์ฟี่แอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อีซักนัดแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองแมนซิตี้เป็นต่อครับแมนซิตี้เสียเปรียบตรงที่พักน้อยกว่าเล่นกลางสัปดาห์มาแต่ว่านิวคาสเซิลเองช่วงหลังเกมก็ไม่แน่นอนนะครับอย่างเกมแพ้คาบ้านกับฟูลแลมนี่เห็นได้ชัดเลยครับว่ามีแผ่วเกมรับไม่ค่อยนิ่งนะครับแม้ว่าซิตี้อาจจะดูเหนื่อยเหมือนกันในช่วงเวลานี้เรื่องฟอร์มการเล่นแต่ว่าโดยสภาพเกมน่าจะยังขึงนิวคาสเซิลได้นะครับแล้วก็น่าจะบุกไปส่องได้สัก1ประตูครับเกมแบบนี้กัดฟันวัดใจแมนซิตี้นะครับพี่เจนมองว่ามีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย